ครับผมเก็บ3แต้มพอแล้ว รู้ว่าเขาก็พอครับ ตอกสดิ้งคู่ที่2ครับ ครับ เดือนหงายนะครับเนี่ย ครับตอกสดิ้งนะครับ เก็บ3แต้มพอแล้วกลับบ้าน ครับผมมื้อนี้ครับแต้มแรกครับผมคืนนี้เดือนหงายนะครับ เดือนหงายนะครับ แต้มแรกของมื้อนี้ครับตอกสดิ้งครับผม ได้แล้วครับ1แต้มนะครับตอกสดิ้งครับ นี่ครับ ซักเต็มหัวนะครับเพียโอ้ บ่ธรรมดานะครับตอกสดิ้ง เดี๋ยวมาติดตามต่อครับผมแต้มแรกสำหรับคืนนี้เดือนหงาย ตอกสดิ้งครับ คู่ที่2ครับ แต้มที่2ครับผม เดี๋ยวจัดการกันนะครับเด้อแป๊บหนึ่ง คู่ที่2แต้มที่2ครับ ตอกสดิ้งครับผม ตอกสดิ้งครับแต้มที่3ครับผม นี่ครับมาแล้ว ใส่สวยนะครับ กำลังงาม กลางลำตัวครับผม เนี่ย อึ๊บ เนี่ยกลางลำตัวครับ อึ๊บ ใส่สวยครับ ครับผมแต้มที่3ครับตอกสดิ้ง ครับผมเก็บ3แต้มพอแล้ว รู้ว่าเขาก็พอครับ ตอกสดิ้งคู่ที่2ครับ ในการ เดือนหงายใช่ไหมพี่น้องเบิ้งบนหน้ากลางหัวมันนะ เดือนหงายนะครับเนี่ย ปิดไฟเบิ้งก่อน ครับ เดือนหงายนะครับเนี่ย ครับตอกสดิ้งนะครับ เก็บ3แต้มพอแล้วกลับบ้าน เป็นยังไงเนาะทั้งพุ่นนี่ ลืมข้าวครับ พุ่นพันต้อม พันช่องคนแรก ของพังพรนะครับ กำลังสั่นอยู่พุ่น ริมห้วยนะครับ เมื่อนี้เดือนหงายครับ ตอกสะดิ่งครับ จัดมาติดเต็มนะครับ3โตพอแล้วครับพอกิน กลับบ้านครับผม